สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
น้องหญิงแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้น้องหญิงมาเล่นนำป้ารุณจ้า <laughs>
ค่ะ มื้อนั้นมาบ่พ้อค่ะ ก็เลยมาอีก
อืม
จั่งใดก็ต้องได้กินชาเขียวแสนอร่อยค่ะ <chuckles> แวะมาอุดหนุนก่อนนะคะ ก่อนจะกลับกรุงเทพค่ะนะคะ เพราะว่ามื้อนั้นก็มาหาบอสแพรว แล้วก็มาหาแม่ยายสุก แล้วก็มาหายายทวดแล้วนะคะ เหลือป้ารุณค่ะบ่ทันได้มาหา
แม่น <chuckles>
ป้ารุณนี่เป็นผู้มีพระคุณเด้อค่ะ แนะนำนั่นนี่โน่นเด้อค่ะ
บ่ล่ะ
ให้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังจั่งซี้ค่ะ
เออ
คันก่อนสิไปก็มาลาเพิ่นคือกันค่ะ
ค่ะ
ไปบ้านพู้นก่อน เพราะว่าเพิ่น อั่น ถ้าเพิ่นมีซ้อมมีหยังน่ะจ้ะ ก็เลยมื้อนั้นมาเอากาแฟก็เลยแวะหาเพิ่นโลด ป้ารุณเพิ่นไปซื้อเนื้อย่างอยู่มื้อนั้น <laughs>
เพราะว่า อั่น หลานเนาะ น้องเคสเพิ่นแอ่วชวนแต่ป้ารุณไป มื้อวานก็ไปเดะ
แม่นจ้ะ
โอ๊ยว่าซั้น
อืม ป้ารุณช่วยทุกคนค่ะ <laughs> ช่วยหลาน
<laughs>
ๆ ช่วยทุกคนค่ะ มีหยังก็ปรึกษาได้เบิดค่ะ
ค่ะ
ส่ำกับเป็นญาติผู้ใหญ่คือกันนั่นล่ะค่ะป้ารุณ
ตอนแรกน้องหญิงเองก็ว่าจะบ่กลับกรุงเทพเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ว่าแม่นน้องดาวจะกลับมาอยู่บ้านอยู่หยังเลย
มีความหวังอยู่เดะ
ไปแล้วก็มิดจี่หรี่บาดนี้
<laughs> ก็เลยได้กลับแล้วจ้ะ
<chuckles> ว่าแม่นไอ้ อั่น ปล่อยเอียนเอาโลดเว้ย
<laughs> ไปไวเป็นไวติหายเลย
<chuckles> เออ เพราะว่าคือว่าล่ะค่ะ เด็กน้อยชีวิตวัยรุ่นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็อยากอยู่ในโลกส่วนตัว
ใช้ชีวิตก่อน
อืม คือจั่งน้องหญิงเองคือกันเดะ แต่กี้ก็คิดว่าสิมาอยู่บ้านบ่ได้
แม่นค่ะ บัดได้มาอยู่แล้วบ่อยากเมือจ้ะ
<chuckles>
พี่น้อง บ่อยากกลับกรุงเทพเลยแหม โคตรเสียใจเดะ ใจหายเลยค่ะมื้อนี้
เพราะว่า อั่น ก็คือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่า อั่น มัน สถานการณ์อิหยังก็บ่ทันแม่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
แม่นค่ะ ก็ย้านอยู่เดะ หนูก็ย้านอยู่ แต่ว่ามื้อวานก็ไปตรวจ อั่น โควิดก่อน ก่อนกลับอยู่จ้ะ ก็บ่ บ่มีผล บ่มีติดเชื้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิดงานเพิ่นก็ต้องตรวจก่อนถึงจะเข้าได้ แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนก่อนถึงจะเฮ็ดงานได้สองเข็มจ้ะ
แม่น
นั่นล่ะค่ะ ก็เตรียมตัวนะคะ มื้อนี้ก็มีเวลาว่างว่างแวบแวบก็มื้อนั้นบ่ทันได้พ้อป้ารุณนะคะ ก็เลยแวะมาหาเพิ่นอีกนะคะ
จ้า
มื้อนั้นนะคะ
<chuckles>
ขอบคุณเพิ่นนะคะ ขอบคุณป้ารุณหลาย
จ้าๆ
ๆ ค่ะ เทิงตัดชุดให้พี่น้อง เทิงตัดชุด เทิงแนะนำ
ไอ้
ถ่ายคลิปจั่งซั้นจั่งซี้
เนาะป้ารุณก็
จ้ะ
ก็เสียดายอยู่เดะ เพราะว่าอั่นกำลังตัดชุดให้ทีมงานน้องดาวน้องหญิงกำลังดีดี <laughs>
อืม แม่นค่ะโอ๊ย วาดลงตัวคักอยู่เดะค่ะตอนนั้น
เพราะว่าไอ้ อั่น เราก็ห่างหายไปโดนเนาะ บัดห่าได้ตัดให้น้องน้องใส่ก็
จ้ะ
ก็เริ่มจะชินมือขึ้น
อืม อุ๊ย นี่ขนาดโดนแล้วเดะนี่ยังสวยอยู่
บัดนี้ แม่น เกือบสองปีเด้อบ่ได้ตัด <laughs>
อืม
บัดนี้ก็สิโดนปานใดแหล้วเนาะจ้า
เนาะ
จั่งสิได้ตัดชุดให้ทีมสาวสวยเราใส่บาด
จั่งว่า
<laughs>
<chuckles>
ค่ะ
โอ๊ย คิดฮอดแล้วก็เสียดาย แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะจ้ะเนาะ
แม่น มันต้อง
ต้องมีล่ะ
ต้องรอมีโอกาสอีก
แม่นอยู่ค่ะ โอ๊ย เสียดายอย่างหนึ่ง อั่น เพิ่นตั้งเวทีอยู่เดิ่นน่ะ รอบนี้
บ่ได้เบิ่ง
ว่าบ่ได้เบิ่งจ้อยค่ะ วันที่สอง เพราะว่า อั่น ที่ทำงานมันเปิดวันที่หนึ่ง ก็เลยต้องกลับมื้อนี้ค่ะพี่น้อง โอ๊ย เสียดายคัก บัวผันบ่จ้ะรอบ
บัวผันค่ะ
โอ๊ย เสียดาย เสียดายแรง
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็เปิดให้แสดงนอก นอกบ้านได้เนาะ
อืม แม่นจ้ะโอ้
เพิ่นก็
เป็นตาม่วน
ไอ้ ยิ่งใหญ่อลังการ
สุดยอดแน่นอนเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ แต่ว่าเราก็รอโอกาสคือว่าล่ะค่ะ บัดห่าได้หวนกลับมาอีกรอบหรือว่าจั่งใดเนาะจ้ะ
ค่ะ อนาคตเนาะ
อืม แต่ว่าก็ทาง เอฟ ซี ก็สิได้เห็นน้องหญิงลงคลิปลงหยังดู๋ดู๋อยู่ดอกค่ะ
จ้ะ <chuckles>
เพราะว่าเวลาเพิ่นไปเฮ็ดงานมันก็สิมีหลากหลายแนวคิดแนวเฮ็ดออกมา
ค่ะ แม่นจ้ะ ก็สิ
เพราะว่าก็สิบ่แม่นแบบภาคบังคับปานใดติ หม้องเฮ็ดงานแม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ เพิ่นก็ อั่น ได้อยู่ค่ะ เพิ่นก็เปิด เปิดโอกาสให้ถ่ายได้ คันเวลาว่าง คันบ่แม่นเวลางานแบบเวลาพักอิหยังจั่งซี้ เราก็ถ่ายได้จ้ะ
อืม
รีวิวที่ทำงาน บัดห่าไผอยากหุ่นดี อยากออกกำลังกายจั่งซี้จ้าพี่น้อง ก็สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ
อืม
วิถีชีวิตอยู่พู้นกับอยู่พี้ต่างกันจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ ก็รอติดตามเนาะจ้ะเนาะ
อืม <chuckles>
ก็สิซื้อตั๋วเบิ่งอยู่ดอกค่ะหมอลำน่ะ สิซื้อ ซื้อตั๋วเบิ่งแพรวพราวคือกันนะคะ
อืม
คือเก่าบอสนะคะ บ่ได้อยู่ก็ตอนไลฟ์สดที่ผ่านมาก็มาเบิ่งตลอดเดะจ้ะ บ่ได้ขึ้นก็มาให้กำลังใจคือเก่า
อืม
ค่ะ ซื้อตั๋วเอาก็ได้ดอกจ้ะ <chuckles>
<chuckles> เพราะว่าอั่น
เบิ่งทางพู้น
ยุคใหม่สมัยใหม่เนาะ ซุมื้อนี้ก็คือว่าล่ะ อยู่ไกลปานใดก็เห็นกันคือเก่าก็
แม่นจ้ะแม่น
ได้เบิ่งได้ติดตามกันตลอดคือเก่าค่ะ
ใช่ค่ะ รอ รอนะคะ ก็หนูก็ น้องหญิงก็สิคิดฮอดป้ารุณก็สิเบิ่งช่องนี้ล่ะค่ะ ป้ารุณพาเพลินนี่ล่ะค่ะ <chuckles> คิดฮอดไผก็สิหาโลด
<chuckles> ป้ารุณ มื้อนี้ป้ารุณไปเฮ็ดหยังน้อ ก็สิว่า <laughs>
แม่นจ้ะ ก็ส่ำว่าอยู่นำกันคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะน้องหญิงก็สิไปถ่ายทางพู้น
เออ
ป้ารุณก็สิถ่ายทางพี้ก็สิเบิ่งกันล่ะค่ะ ส่วนหมอลำก็คิดฮอดก็เบิ่ง
อืม
ซื้อตั๋วเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง ตั๋วก็เพิ่นก็บ่ได้ราคาสูงเนาะ หนึ่งร้อยบาทนี่เบิ่งก็คุ้มค่าอีหลี
อืม
อลังการทุกรอบจ้ะพี่น้อง
บัดห่าป้ารุณเบิ่งน้องหญิงออกกำลังกายจั่งซั้นจั่งซี้
<chuckles> บัดห่าหุ่นดีเด้อเนาะ
บัดห่าไอ้ลู่วิ่งป้ารุณเซาเป็นราวตากผ้า <laughs> โอ๊ย
<chuckles> <laughs> มีครบเบิดติว่าซั้น
มีครบเบิดแต่ว่าเป็นราวตากผ้าเบิด
แม่นจ้ะเดี๋ยว
แม่นความเพิ่นว่าอีหลี
แม่น แม่นค่ะ เดี๋ยวสิพาป้ารุณออกกำลังกายพี่น้อง
<chuckles>
กลับมามันสิได้เต้นคู่กับป้ารุณเด้อจ้า แต่บ่รอแล้วหนูดาวน่ะ
<laughs>
บ่รอหนูดาวเต้นกับป้ารุณท่า ถ้าหนูดาวเพิ่น อั่น ม่วนแล้วเพิ่นกลับมาอยู่บ้านก็สิได้คู่กันอีก รึป้าหญิงสิเฒ่าก่อน รึหญิงสิเฒ่าก่อน <chuckles> นะจ๊ะ
เพราะว่าไอ้ อั่น หนูดาวว่าซั้น น้องเคสก็โทรคุยกันตลอดอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็คือว่าล่ะค่ะเนาะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งเฮ็ดงาน ผู้หนึ่งก็อยากให้มา
แม่นค่ะ
มันก็จักแนวใด มันก็ หนูดาวเองก็เลือกยาก
แม่นค่ะ มันก็อาจจะแบบยังคิดอยู่ว่าลองเบิ่งทางพู้นหั้นก่อน แล้วก็ค่อยมาลองทางพี้นะคะให้
อืม
อั่น ป้ารุณเพิ่น บุกเบิก บุกเบิกทางไว้ก่อนนะคะก็เตรียมตัวแล้วนะคะ
อืม
เตรียม ร้านก็กำลังดีเลย บรรยากาศกำลังได้เดะ มื้อนั้นน้องหญิงก็มาเบิ่งอยู่ สวยอยู่ค่ะได้บรรยากาศ
อืม
ได้ฟีลดี ได้หม้องถ่ายยูทูบพอดีพี่น้อง
บัดห่ามีโอกาสได้แวะมาเนาะ
ก็สิ
ก็คือเก่าล่ะ
จ้า
มาเยี่ยมมายามกัน มาหากันคือเก่าค่ะ <chuckles>
แม่น ปีใหม่นี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งร้านใหม่
เพราะว่ามันก็คือว่าล่ะ การเดินทางซุมื้อนี้เราสะดวกสบาย
จ้ะ แม่นค่ะ
สะดวกสบายนำ
แม่น ๆ
เพราะว่าเราใช้รถส่วนตัวเรา
คราวเดียว แม่นค่ะ ปลอดภัยใช้รถส่วนตัว
ไปง่ายมาง่าย <chuckles>
อยากมายามใดก็มาคันว่างเนาะ ปีใหม่นี่ฟิตเนสเพิ่นปิดนี่ล่ะ สิมาเบิ่งร้านใหม่ป้ารุณค่ะ มาแน่นอนค่ะ ปีใหม่ กลับมาแน่นอนจ้ะ
อืม
เร็ว ๆ นี้ล่ะ
จ้ะ
นะคะ ก็มื้อนี้ก็นี่ล่ะค่ะ มาเยี่ยมยามแล้วก็ อั่น บอกลานะคะ เดี๋ยวสิกลับมาใหม่โอกาสหน้าป้ารุณนะคะ ก็คันบ่ได้มาหาเพิ่นก็สิคาใจอยู่เดะค่ะ <chuckles> เพราะว่าเพิ่นก็ดีแรงค่ะพี่น้อง น้องหญิงแรกแรกเฮ็ด YouTube บ่เป็นก็ถามป้ารุณเพิ่นก็บอกเบิด สอนเบิดซุอย่างค่ะ ทั้งแม่ยายสุข ทั้งป้ารุณ ทั้งป้าอุแนะนำให้เปิดช่องนะคะ แล้วก็หนูดาวมาช่วยเป็น
เพราะว่าป้ารุณเองก็ได้คำแนะนำมาจาก ไอ้ผู้เพิ่นเป็นก่อน
จ้ะ
จากแพรวพราวแหน่ จากไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหน่เนาะ
บอส บิ๊ก ค่ะ
ก็หลายหลายท่านหลายหลายคนช่วยแนะนำกัน เราก็คือว่าล่ะค่ะ ความรู้ต่างต่างเรารู้มาได้ยินมา
จ้ะ
เราก็ขยายต่อกันไป
แม่น
เพราะว่าเราจั่งจะได้มีความรู้กันทุกคนเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็อยากช่วยล่ะค่ะพี่น้อง อยากช่วยให้มีรายได้นำกันนะคะ
<chuckles>
บอสบิ๊ก
ค่ะ
บอสหยังเพิ่นก็แนะนำคือกันค่ะ นิลุยหยังซี้ค่ะ เพิ่นก็บอกเบิดดีคักบ้านแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง
แม่นเพิ่นก็บอก
ดีแรง คันบ่มาหาเพิ่นก็บ่ได้ค่ะ
<chuckles>
อืม นั่นล่ะจ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะมื้อนี้ เว้าไปนำก็กินไปนำมันแซ่บหลาย ชาเขียวเพิ่นน่ะ <chuckles> สุดยอดจ้ะ ก็ขอบคุณป้ารุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เดี๋ยวมีโอกาสก็สิกลับมานะคะป้ารุณ
จ้ะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ๆนะคะ
<chuckles>
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิแวะไปหาหนุ่มต่ออยู่ค่ะ จักหน่อยก่อนนะคะ คันไผบ่ทันได้ครบซุคนเนาะจ้ะเนาะ <chuckles> จ้ะ
อืม
ก็ส่ำนี้ก่อนล่ะค่ะ บ่รบกวนป้ารุณแล้ว เดี๋ยวเพิ่นเปิดร้านแล้วนะคะ
จ้ะ
คุณลูกค้าเพิ่นมาแล้วจ้า <chuckles> จ้า
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles> ลูกค้ามาแล้ว อืม